สวัสดีทุกคนนะครับ ศักดาจาก Shineable.co นะครับ ก็วันนี้เราจะมาพูดกันเกี่ยวกับเรื่องของครีมสีนั่นเอง คือครีมสีนะครับ หรือว่า Recolor Cream เนี่ย ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่เรานิยมใช้กันนะครับ เพราะว่ารองเท้าของเราเนี่ย ถ้าใช้ไปสักระยะหนึ่ง ก็จะเห็นว่ามันเนี่ยค่อยๆสีซีดลงซีดลงจนสุดท้ายเนี่ย ไอ้ตรงสีตรงนั้นเนี่ยมันก็จะเหมือนแบบดูเก่าดูไม่สวยดูมีเหมือนแบบมอมแมมอะไรเงี้ย ซึ่งจริงๆวิธีการแก้ไขปัญหาของครีมสีเนี่ยค่อนข้างง่ายมากๆเลยก็คือเราแค่ลงครีมสีที่มันเป็นสเกลสีเนี่ยใกล้เคียงกับรองเท้าเดิมให้มันมากที่สุดนะครับ ทีนี้ เราควรจะ เลือกครีมสีอย่างไร แล้วก็เราควรจะใช้มันอย่างไรถึงจะเรียกว่าได้ผลิตผลออกมาแล้วมันดูดีดูสวยงามนั่นเองนะครับ อันนี้ผมก็จะเอาครีมสีของ Lion ที่มีอยู่ 5 สีนะครับ ซึ่งวางขายอยู่ในท้องตลาดตอนนี้มาให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ซึ่งผมก็ได้ทำชาร์ตรอไว้ให้ เป็นลักษณะแบบนี้ นะครับ อันนี้เนี่ยก็จะมีอยู่ 5 สีนะครับ ก็จะมีตัวนี้นะครับเป็นสีดำนะครับ ซึ่งสีดำเนี่ย simple มากนะครับ แค่ทุกคนเนี่ยได้ เห็นก็จะรู้เลยว่าสีดำมันก็คือเป็นดำแบบดำอย่างดำแท้อะไรเงี้ย แต่ว่าทีนี้ผมจะบอกว่า ตัวของ Lion เนี่ย ถ้าเราดูสีดำของเขาเนี่ย เขาจะมีการสีดำแล้วผสมสีกรมท่าลงไปเล็กๆตรงนี้ นะ สำหรับคนที่ดูผ่านกล้องอาจจะไม่ค่อยชัด แต่ว่าเราจะเห็นว่ามันจะเป็นดำผสมกรมท่า ซึ่งการที่เขาผสมลงไปเนี่ย มันก็จะทำให้สีดำของอันนี้มันจะมีมิติมากกว่าสีดำทั่วๆไปนะครับ ก็ เราก็จะเห็นว่าสูตรของ Shoe Shiner ส่วนใหญ่ที่เขาแบบพยายามที่จะ เหมือนขัดรองเท้าให้มันดูเงาเนี่ย เขาก็จะไปใช้ส่วนผสมของแว็กซ์หรือครีมที่มีสีกรมท่าเนี่ยลงไปบนรองเท้าหนังสีดำก็จะให้มิติที่มัน มีความแบบชัดเจนมากขึ้น พิเศษมากขึ้น หรือว่าเงาสวยมากขึ้น ซึ่งการใช้สีกรมลงบนดำเนี่ยมันจะค่อนข้างสวยนะครับ เพียงแต่ว่า ต้องอาศัยการสังเกตนิดนึงถึงจะเห็นนะครับ ทีนี้ก็คือเราจะเห็นได้ว่าถ้าเราใช้สีดำของ Lion เนี่ยจะค่อนข้างได้ผลลัพธ์ที่ทำให้สีดำมีมิติ คือมันมีการผสมสีกรมท่าแบบเข้มแบบ Dark Navy ลงไปให้มันดูแบบมีมิตินั่นเอง ก็ถือว่าเป็นการเกรดสีลงไปที่สวยงามแล้วก็มีมิติมากขึ้นนั่นเองเนาะ ทีนี้ อีกอันนึงจะเป็นสี neutral นะครับ หรือว่าไม่ผสมเม็ดสีนะครับ ก็คือทำแบบนี้ ลง ทีเนี้ยก็คือผมต้องใช้อีกข้างหนึ่งลง เพราะว่าผมกลัวว่าเดี๋ยวมันจะไปเปื้อนกันนะครับ นี่เห็นไหม อันนี้ก็จะเป็นแบบไม่ผสมเม็ดสีเลย ก็จะเป็นตัวบำรุงที่ไม่ผสมเม็ดสีนะครับ แบบนี้ เราจะเห็นตัวกระดาษเนี่ยมันมีสีที่มันแบบเข้มขึ้นนิดนึงนะครับ เป็นเพราะว่า เราจะพอจะทราบอยู่แล้วนะครับ ว่ากระดาษเนี่ยมีคุณสมบัติในการซับความมัน อย่างเช่นกระดาษซับหน้ามัน พวกเนี้ยถ้าเกิดว่ามันมีสารที่มันเป็น oil เป็นแว็กซ์ผสมอยู่เนี่ย กระดาษเนี่ยเขาก็จะรับรู้และ detect ได้ว่าเฮ้ย มันมีสารประเภทนี้อยู่ ซึ่งมันก็เป็นหลักการเดียวกันกับที่เราใช้ test ว่า มันมีผลิตภัณฑ์ที่เพิ่ม หรือว่าเป็นมอยส์เจอไรเซอร์ในการบำรุงผิวหนังอยู่จริงหรือเปล่า ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคือพอผมใช้ของ Lion ลงบนกระดาษ ผมก็จะเห็นว่า มันมี phase น้ำมันเนี่ยกระจายตัวอยู่ แล้วก็เห็นได้ไหมว่ากระดาษตรงนี้สีมันเปลี่ยน ซึ่งก็หมายความว่า ไอ้ตรงเนี้ย มั่นใจได้ระดับหนึ่ง ว่า ไอ้ตัวส่วนผสมที่เขาบอกว่ามันบำรุงหนังเนี่ยมันบำรุงจริงๆ มันไม่ใช่ตัวที่มันแบบลงแล้วเคลือบแต่ด้านผิวนั่นเองเนาะ ก็จะเห็นนะครับว่าน้ำมันมันมีอยู่ ก็แนะนำว่าซื้อตัวนี้ไปใช้ก็บำรุงได้จริงนั่นเองนะ อันนี้เป็นสีเบอร์กันดี้นะครับ ซึ่งเป็นน้ำตาลอมม่วงๆหน่อย ตัวเนี้ยครีมเขาจะมีลักษณะสีออกอมม่วงนะ แต่ถ้าเกิดว่าเราลงป้ายเนี่ยมันจะมีความมีมิติมากขึ้น แบบนี้นะ นี่ อันนี้ผมเกลี่ยให้มันบางๆนะ ผมใช้ครีมน้อยๆ จะได้เห็นว่ามันแบบ กระจายแล้วเป็นแบบนี้นะครับ นี่ เมื่อมันจะดูออกแบบเป็นน้ำตาลม่วงๆนะครับ แล้วก็มีความสีเหมือนแบบ คือผมจะรู้สึกมันเหมือนเป็นดอกกุหลาบที่มันเริ่มแห้งอะไรเงี้ย มันจะเป็นแบบมีความแบบเป็น dark เหมือนเป็นผสมน้ำตาลอมม่วงอมแดงอะไรเงี้ย ซึ่งก็จะแนะนำกับรองเท้าสีเบอร์กันดี้ที่ลงไปแล้วเฉดนี้จะเข้ากันดีมากๆ ก็จะไปช่วยซ่อมสีให้มันดูสวยงามมากขึ้นนะครับ ทีนี้ อันนี้จะเป็นสี brown นะฮะ ก็คือสีน้ำตาลที่เป็นน้ำตาลแบบน้ำตาลแท้นะฮะ ก็คือผมก็จะลง ตรงนี้นะครับ อันนี้ ขออภัยที่มันเลอะเทอะหน่อย <laughs> นะครับ อันเนี้ยก็จะให้ทุกคนได้ดูว่ามันจะเป็นน้ำตาลที่เป็นน้ำตาลแท้นะครับ น้ำตาลจริงๆ แต่ว่า มันเป็นน้ำตาลที่ถ้าเราเกลี่ยมาจริงๆเนี่ยจะเห็นเลยว่ามันมีการ แบบออกเหลืองออกไปทางเหลืองหน่อยๆ คือมันเหมือนกับมันต้องใช้เม็ดสีหลายๆเม็ดมาผสมสีกัน แล้วมันจะติดเหลืองนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเกลี่ยมันจนมันเข้มมันก็จะเริ่มเป็นน้ำตาลที่มีเฉดที่ดีมากขึ้นนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายที่ผมจะให้ดูนะครับ ก็จะเป็นสี Dark Brown นะฮะ อันนี้ นี่ ตัว dark brown ของเขาเนี่ยคือผมรู้สึกว่า dark brown เขาจะ มีเม็ดสีที่ค่อนข้าง สวยงามนะเยอะ แน่ ก็จะเห็นว่าเนี่ยมันจะเป็น dark brown dark brown เนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่า ความเป็นสีออกน้ำตาลไม่ไหม้น้ำตาลเข้มๆคือผมจะจินตนาการมันสีเหมือนกาแฟ ที่เป็นกาแฟคั่วเข้มอะไรเงี้ยคือมันจะสีออกไปทางแบบน้ำกาแฟมันจะเข้มอย่างเงี้ยซึ่งลักษณะเนี่ยมันจะแตกต่างกับสี light คือไม่ใช่ light brown เป็น brown ธรรมดาคืออันนี้มันจะออกติดเหลืองอันนี้จะเป็นน้ำตาลที่เข้ม นะครับดังนั้นเนี่ยก็ผมก็จะมาให้ดูว่าเอ้ยสี5อย่างแบบนี้เนี่ย เราควรจะเลือกมันอย่างไรแล้วกันนะก็ตัวอย่างอันที่1นะครับผม รองเท้าคู่นี้เป็นรองเท้าสี dark brown นะฮะซึ่งถ้าเกิดว่าผมใช้แบบนี้ผมจะเลือกสีตรงเลยนะก็คือสี dark brown เอาลงไปเลยนะฮะคือ dark brown เนี่ย เฉดเนี้ยลงไปแล้วเนี่ยสีไม่เพี้ยนเพราะว่าอันนี้มันมีความเข้มแบบเข้มมากๆพอเราเอาอันนี้ลงคือมันจะไม่ได้ทำให้รองเท้าเนี้ยเข้มไปมากกว่านี้นั่นเองผมก็จะใช้เฉดนี้แล้วถ้าตั้งใจให้มันเข้มกว่านี้อีกล่ะก็ลงหลายๆชั้นลงไปเรื่อยๆจนเม็ดสีมันเกาะให้มันแน่นมากขึ้นนะครับ รองเท้าคู่นี้ล่ะ รองเท้าคู่นี้เป็นสีดำแบบดำแท้ดำสนิทก็ใช้สีตรงก็คือสีดำเฉดอย่างเงี้ย ใช้แล้วก็สวยเลยนะฮะ คู่นี้ล่ะ คู่นี้จริงๆมันเป็นน้ำตาลอมม่วงนะฮะถ้าเราดูในกล้องเนี่ยอาจจะไม่ค่อยชัดนะฮะเพียงแต่ว่าถ้าเราลองเทียบดูเอ้ยมันเป็นแบบน้ำตาลอมม่วงๆแดงๆหน่อยก็สามารถใช้สีเนี้ยให้มันเข้ากันกับตรงนี้ได้นะฮะ ส่วนอันนี้ล่ะอันเนี้ยมันจะเป็นสีออกน้ำตาลที่มันเป็นแบบออกติดเหลืองมี burnish คือ burn ตรงนี้ให้มันเข้มขึ้น ซึ่งผมก็รู้สึกว่าสี patina ประมาณเนี้ยเราควรจะลงสีอ่อนให้สีมันเต็มแล้วสีเข้มๆตรงนี้มันจะค่อยๆมีมิติเองผมก็จะเลือก brown อันเนี้ย มาใช้กับสีประมาณนี้นะครับมันก็จะทำให้สีมันเหมือนเดิมไม่เพี้ยนนะฮะ โอเคทีนี้พอเรารู้จักกับสี5อัน4อันนี้แล้วกันแล้วก็เราก็ลองเทียบดูแล้วเนี่ยสามารถที่จะใช้ข้ามกันได้ไหมคำตอบคือข้ามได้นะครับถ้าสมมุติว่าเราอยากให้รองเท้าของเราเนี่ยมีลักษณะหัวที่มันเป็นสีเข้มสีดำคือมันมีการ burn เหมือนมีการเป็น patina burnishing เราเอาสีดำมาลงปลายเท้าสีน้ำตาลก็จะได้ feel แบบนั้นได้นะฮะหรือถ้าเกิดว่าเรามีรองเท้าสีที่มันเป็นสีน้ำตาลอ่อนอยากให้มันดู antique ดูมี patina ที่เป็นแบบดูโอ ดูแบบมีความ patina จากการขัดตรงหัวเนี่ยเราก็เอา dark brown ไปลงตรงส่วน cap ตรงส่วน toe cap เนี่ยมันก็จะได้ลักษณะที่เป็น antique นะฮะแบบ เนี่ยซึ่งอย่างตรงเนี้ยผมสามารถที่จะลง dark brown ตรงนี้ แล้วตรงนี้ลง light brown ก็ได้เหมือนกันนะ จริงๆผมรู้สึกว่ามันขึ้นอยู่กับรสนิยมของเรามากกว่านะครับ ก็วันนี้เนี่ยก็หวังว่าทุกคนจะได้ไอเดียในการเอาไปเลือกสีนะครับ ซึ่งอันเนี้ยของ Lion ที่ผมเนี่ยใช้อยู่มันจะมีสเกลสีที่ เป็นสี basic แล้วกัน คือถ้าเกิดว่าเราเป็นคนแบบแต่งตัวด้วยรองเท้าสีดำคือเรามีสูทกรมเทาเข้ม charcoal เนี่ยเราก็มีรองเท้าดำแล้วก็มีครีมดำก็จะจบนะฮะ หรือถ้าเกิดว่า เราแต่งตัวแบบเป็นสี navy ฮะสีว่าสีน้ำตาล สีฟ้าสีเทาอ่อน แล้วใส่รองเท้าน้ำตาล เราก็จะมีสเกลที่เป็นน้ำตาลและน้ำตาล dark brown ที่เราอยากจะให้มันดูรู้สึกเข้มขึ้น formal มากขึ้นนะครับหรือถ้าเกิดเป็นสี basic ที่อยากให้มันดูมีลูกเล่นดูเป็นผู้ชายที่มีหรือเป็นผู้หญิงก็ได้ที่มีแบบลูกเล่นแต่งตัวเก่งขึ้น เลือกสีน้ำตาลเบอร์กันดี้ออกเป็นม่วงๆสีแบบไวน์อะไรอย่างเงี้ยเราก็ใช้เป็นสีเบอร์กันดี้ลงรองเท้าสีเบอร์กันดี้นะครับก็จะทำให้เรามี รองเท้าที่มีความสวยงามนะครับตามแบบฉบับนั่นเอง ก็วันนี้เนี่ยก็เอาสีมาให้ดูกันแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับผลิตภัณฑ์ของ Lion นะครับก็สามารถที่จะไปซื้อได้ที่ www.artigianobkk.com หรือไปที่ Facebook IG นะฮะชื่อว่า artigiano.official นะครับก็จะมีผลิตภัณฑ์ที่เป็นของ Lion เนี่ยนอนรออยู่เลย แล้วก็ 5 ตัวนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีวางขายอยู่ก็เลือกอันที่มันเหมาะกับรองเท้าหรือว่าไลฟ์สไตล์ของเรามาใช้นั่นเองนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูกันตั้งแต่ต้นนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากจะให้ทำคอนเทนต์อะไรหรือมีคำถามอะไรนะครับ ก็ inbox หรือว่าคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ